สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Holy Words ประจำวันเสาร์ที่ 7 กันยายน 2024 กันอีกครั้งนะครับ เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นพระผู้ช่วยให้รอดจากบาป พระเจ้าทำให้เราได้บังเกิดใหม่ในโลกวิญญาณ เป็นลูกของพระองค์ทันที เรามาดูความดีงาม ความยิ่งใหญ่ ความรักของพ่อแห่งฟ้าสวรรค์ที่ได้จัดเตรียมหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นสำหรับเราเรียบร้อยไปแล้วในพระเยซูคริสต์ ก่อนที่เราจะได้รับการบังเกิดใหม่เป็นลูกของพระองค์ เมื่อเราเปิดใจต้อนรับพระเยซูคริสต์เป็นผู้ช่วยให้รอดจากบาป พระเจ้าทำให้เราได้บังเกิดใหม่ในโลกวิญญาณทันที เข้าไปนั่งอยู่กับพระเจ้าในสวรรคสถานทันที ได้เป็นทารกคนหนึ่งในครอบครัวของพระเจ้าทันที พระธรรมเอเฟซัสบทที่ 2 ข้อที่ 6 ได้บอกว่า และพระองค์ได้ทรงให้วิญญาณของเราเป็นขึ้นมาบังเกิดใหม่กับพระคริสต์ และในพระเยซูคริสต์ พระเจ้าได้ทรงให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระคริสต์ ในพระธรรม1เปโตรบทที่ 1 ข้อที่3ถึง4ได้บอกไว้อย่างนี้ว่า สรรเสริญพระเจ้าพระบิดาขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา ด้วยพระเมตตายิ่งใหญ่ พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดใหม่ เข้าในความหวังอันยืนยง โดยการเป็นขึ้นจากตายของพระเยซูคริสต์ และได้เป็นทายาทเข้าในมรดกอันไม่มีวันเสื่อมสลาย เน่าเสีย หรือเลือนหายไป ซึ่งได้ทรงเตรียมไว้ในสวรรค์แล้วเพื่อพวกท่าน ในพระธรรม2เปโตรบทที่ 1 ข้อที่3ถึง4ได้บอกว่า ด้วยฤทธิ์อำนาจในสถานะเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ได้ประทานทุกสิ่งให้แก่เราที่จำเป็นในการมีชีวิตที่ชอบธรรม บริสุทธิ์ ดีพร้อมเหมือนพระเจ้า ผ่านทางการรับรู้เรื่องราวของพระองค์ ผู้ทรงได้เรียกเราด้วยพระสิริและความดีงามของพระองค์เอง ให้เราได้เข้าไปมีส่วนร่วมในพระเกียรติสิริและความบริสุทธิ์ดีพร้อมของพระองค์ โดยสิ่งเหล่านี้พระองค์ได้ประทานพระสัญญาอันยิ่งใหญ่และล้ำค่าของพระองค์แก่เรา เพื่อว่าโดยทางพระสัญญาเหล่านี้ พวกท่านจึงได้มีส่วนในพระลักษณะของพระเจ้า บังเกิดใหม่เป็นลูกพระเจ้า และพ้นจากความเสื่อมทรามในโลก ซึ่งเกิดจากตัณหาชั่วความบาป พระเจ้าอวยพระพรครับ